สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ มาตามนี่ลุงเล้งอีกรอบหนึ่งนะคะ มีสมาชิกหลายท่านนะคะ อยากทราบว่าทำไม คลิปที่แอดลงไปงวดแรกนะคะ ครั้งแรกนะคะ ลุงเล้งไม่มาอยู่ที่วัดบางนมโคนะคะ วันนี้ก็จะมาตามให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ว่าตัวเลขจะตรงกันเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ บางท่านก็อาจจะคิดว่า ทางเราหลอกลวงนะคะ ว่าไม่ใช่เลขลุงเล้งนะคะ แอดก็เลยมาตามให้อีกนะคะ วันนี้นะคะ ยายไม่ซื้อขนมเหรอ
หมอนทองมันไม่ไปตายที่รังเลย มันไม่นกลก
เขาบอกว่าไม่เห็นหน้าลุง
เขาไม่เชื่อค่ะ
ก็มี
ไม่เห็นหน้าลุง
ไม่เห็นหน้าลุง
แล้วกัน
ก็เลยต้องกลับมาอีก
ก็ถามว่าทำไม ลุงเล้งไม่เหมือนเดิม
จะเมื่อได้ไงมันอยู่ที่วัดกับอยู่ที่บ้านมันต่างกันใช่ไหมล่ะอยู่ที่บ้านก็อีกแบบหนึ่งแต่เราสันโดษอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ครับ
ยังไงก็ได้
ค่ะ
แล้วไม่มีอะไร
เขาก็ว่าเลขลุงเล้งไม่มีเหมือนจะคิดว่าพวกหนูหลอกอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
เราจะ ตีเส้นอย่างงวดที่แล้วคืองวดที่แล้วมั่นใจมันก็ตีเส้นสีแดง ตัวเน้นใช่ไหม งวดนี้ก็ความมั่นใจมันก็มีอยู่แล้ว
ครับ
ถ้าเอาตามธรรมชาตินะ กันหนีไม่พ้นนะ9 9มา 9 1 9 7 9 2 9 4ก็แค่นี้ถ้า9ไปมา0มา0มาก็อยู่กันเนี่ยถ้าสำคัญว่า9นี่จะมันกลายเป็นยอกระดก นะแต่ก่อนมันมีนะมันมีมาเป็น6ได้9ตัวเดียวกันใช่ไหม
เพราะ9 กับ6มันตัวเดียวกันเนาะ
ตัวเดียวกันมันยอกระดกเลยแบบยกยอยกป่าแบบเดียวกันยอกระดก
เหมือนงวดที่แล้วก็ลุงก็บอกให้ V1 เนาะ
ตัว 9กับ 6ใช่
วิ่ง1เนาะ
นะก็วิ่ง 1นะถ้าออกตามธรรมชาติเนี่ยเราบอกออกตามธรรมชาติงวดนี้ก็หนีไม่พ้น1มันก็มานะมาออกธรรมชาติ
อันนี้วิ่งอะไรนะ
งวดนี้ลุงเน้นอะไรครับ
ถ้ามันออกไม่ธรรมชาติมันก็เดี๋ยวมันก็ออกเก้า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 
<laughs> 9997นะลุงนะ
นะ มันออกมากินโดยเฉพาะเนี่ยใช่แน่นอนมันไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้
ครับ ครับ
มันก็มีอยู่แค่นั้น ผมก็ไม่รู้ เนี่ยนี่ขอหวยแม่ตะเคียนไปแล้วงวดนี้ขอไว
อ๋อขอแล้วครับ
เนี่ยงวดนี้ลอยกระทงเนี่ย3ตัวเนี่ย แม่อบเชย054นะก็แล้วก็563พอวันนี้มีจังหวะพอดีคนเขาตักสารจากสารข้องเนี่ยตะข้องเรียกตะข้อง
อ๋อ
นะไว้ใส่ปลานี่ไม่ใส่ปลาถ้าใส่ลูกปิงปอง
อ๋อค่ะ
มีตัวเลขข้างในนะผมเลยฉวยโอกาสเลยนะเขามาปั๊บแล้วขอแม่ตะเคียนเลยในนี้จะมีลูกปิงปอง
เบิร์เลิกเลยนะลุงนะ ครับ
นะ0 ถึง 9 แล้วขอแม่ตะเคียนโดยตรงเลยนะ
เพิ่ง มาใช่ไหมเพิ่งมาทำ
งวดนี้กะถล่มเจ้ามือนะ ไม่ เจ้าเจียวหล่น ถ้าเจ้าใจถึงต้องรับหมดนะใช่ไหมเจ้าใจไม่ถึงจะเรียกเจ้าได้ต้องเรียกเจ้าเจียวหล่นเจ้าเจียวหล่นแล้ว
นี่ลุงเล้งมาเหมือนเดิมแล้ว
ถ้าเจ้าใจถึงต้องแทงมารับหมดเลย นะล้นจนกว่าเจ้าจะเหลือแต่ตัวร่อนจ้อนนั่นเรียกว่าเจ้าใจถึงนะไอ้เจ้าเลขอั้นเลขก็เจ้าใจไม่ถึงนะเขาเรียกเจ้าเจียวหล่นแล้ว
<laughs> พี่ถ่ายก่อนนะ
นี่ไงนี่
ครับ
จริงๆของเสียงนั่นก็ได้เนี่ย เขาทำมากับมือเลยแล้วก็มาถวายแม่ตะเคียนมีตัวเลข
นี่นะคะตัวเลขก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขามา
ลุงมาเปิดเลิกเลยครับ
อันนี้ของงวดก่อน
ก็
อันนี้ของงวดนี้ก็ยังเหมือนเดิมนะคะ
ใช่ใช่นะล้วงลูกดูเลข เนี่ยจับแล้วก็เสี่ยงดู
แต่อันนี้เลขอะไรนะคะลุ งเลขอะไรนะคะ
อันนี้563 ของ
เลขล้วงตะข้อง
หลวงตาข้องหลวงตาข้องของแม่ตะเคียนองค์น้ององค์พี่ข้างบน054แล้วก็ไม่มี2ตาข้องนะแล้วก็5น้อง563เนี่ยตาข้อง
ที่ อ๋อค่ะ ตัวเลขยังเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชม
เนี่ย ยังเหมือนเดิมมันยังไม่เปลี่ยนแปลง
ก็ที่ไปเอาที่ห้องวันนั้นก็เหมือนเดิมค่ะ
ก็มันก็เหมือนเดิม
แต่ว่าลุงเล้งไม่เหมือนเดิมวันนั้น
นะไม่เหมือนเดิมตอนนั้นมันอยู่ที่บ้าน
<laughs>
อันนี้อยู่ที่วัดก็คนละแบบ นะบ้านกับวัดมันคนละแบบ
อยู่ที่นี่ก็
มีคนถูกบ่อยไหมคะ
ก็ถูกกันเยอะงวดที่แล้วก็ถูกกันเยอะ ผมให้เขาเนี่ยแต่ผมเองนะคือไม่สามารถที่จะเอามาเล่นได้
อยู่ที่นี่ก็ถ่ายได้ค่ะ นี่
นะแต่คิดจะรวยเมื่อไหร่ก็ซัดเรียบเลย
ครับ
แต่วันนั้นอยู่ที่บ้านไม่สะดวกให้ถ่าย
นะให้คนอื่นเขารวยนะเราก็ดีใจด้วยจบไม่หวังผลอะไร แค่นี้จบ
ก็วันนี้เลยมาตามใหม่อีกรอบก็ลุงพอดีลุงสรุปให้เลยพอดีเลย
เนี่ย ได้ก็ สรุปก็มีแค่นั้นเนี่ย
มันก็แล้วแต่บุญวาสนาเนาะ
นะครับ
ใช่ใช่ครับ
โอ้
ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่าน
ใช่บางทีเราซื้อเยอะก็มีนะ
แล้วก็ใช่บุญเขาก็มาขอนแก่นก็มาขอนแก่นมาวันสุดท้ายไม่ต้องเลือกเลขคุณรางวัลที่2ก็ไป4ใบ53ใบก้นแผง
บุญวาสนาเก่า เออ
วันสุดท้ายนะแล้ว 7-8 คนมาแล้วก็เดินทางกันมาเนี่ยมีแม่ตะเคียนก็ไปเข้าฝัน บอกให้มาอยุธยาอำเภอเสนาวัดบางนมโคคนต้นแบบนี้เลยเราเรียบร้อยตลาดลอตเตอรี่ชื่อตาเล้ง
โอ้โห
เจ้าอื่นเขามาแล้วเขาก็ไม่ซื้อเขารอซื้อผม พอมาถึงปั๊บ
บางทีดวงเราวาสนามันตรงกันก็
จองรถ คือว่า
ใช่ไหมล่ะ
เป็นโชคลาภของคนซื้อนั่นแหละ
เออเขาก็ขาย
แต่นี่คนขายสามารถจะรู้เขาถ่ายคลิปเอาไว้ นะหวยออกปั๊บเขาจะมาดูนะเข้าไม่เข้ารางวัลจะรู้ได้
ตามเขาก็เออมา
นั่นแหละก็แบบนั้นแหละ แต่เขาโชคดีของเขาเราก็ดีใจด้วยจบไม่หวังผลอะไรนะ ก็เนี่ยจบ
แล้วก็ดีใจด้วยนะลุง
แล้วก็ดีใจด้วยก็แบบนี้ที่เขามาเนี่ย
ครับ
ทำมาดึงคนเข้าวัดเขาดึงคนเข้าวัด
เออเนี่ย เอ๊ะเสียงคุ้นๆ
เสียง
อยู่
ตาม
คุ้นๆ
อะไรเนี่ย YouTube
เนี่ยเขามาประจำ
เออเสียงคุ้นๆ
ตามสตอรี่ครับ
เออน่ะทำไมเสียงคุ้นๆอยู่อ๋อติดตามอยู่
ไอ้นี่ประเภท ปิดทองหลังพระนะ
เหรอ <laughs> นี่ติดตามตลอดอุ้ยขนลุกแล้ว
นะ ได้ไปในดึงคนเข้าวัด
อืมอืม
คนไม่เคยมาเขาก็
ช่วยกันประทาน
เยอะใช่ใช่
มากันไอ้ลมนี้หน่อยรถเข้า
เออ ก็เหมือนที่ปู่ตาปู่ชีปะขาวน่ะโอ้โหมันก็เยอะเหมือนกัน
ใช่
อ๋อนี่ติดตามมากันตลอด
เนี่ยก็มันก็ไปทั่วไปเนี่ยมันก็
อ๋อ
เนาะ
ไปทั่วทุก
ครับ
ค่ะ
จังหวัดมันไปทั่ว
เมื่อวานมันก่อนมาหาลุงแล้วเขาไม่เชื่อเขาว่าของปลอมก็เลยวันนี้ <laughs> วันนั้นลุ
เหลือ
ลุงอยู่ที่บ้าน
งไม่พร้อม
ก็ต้องถ่ายหน้าลุง
ก็ถ่าย
<laughs>
ว่า
นะ
เขาบอก
ใช่ใช่นี่ไหมนะ
ก็ วันนั้นอยู่บ้าน
อยู่วันนั้นอยู่บ้านค่ะ
นี่ลุงต้องถอดแว่นนะลุง
ถอดแว่นเขาจะได้เห็นไง
มันอยู่บ้านนั่นก็ต้องอีกแบบใช่ไหมมาอยู่วัดก็ต้องอีกแบบนึง
ครับ
เออ
ใช่ไหมล่ะอย่างคุณอยู่บ้านคุณก็แต่งตัวธรรมดาพอมาวัดก็แต่งซะหน่อยไก่
ใช่
เออเออ
งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งก็มาอีกแบบนึงใช่ไหมล่ะ
จะได้เป็นสีสันนะลุงนะ
ก็ใช่
บอกว่าเออฟังคุ้นคุ้นหูนะเนี่ยเออสตอรี่แล้วนะเออ
ใช่ แค่นั้นแหละไม่มีอะไรหรอก เราไม่เดือดดังอะไรหรอกวัดเขาดังอยู่แล้ว
ครับ
นะบารมีหลวงพ่อปานที่ทุกวันนี้ที่อยู่ทุกวันที่คนใครไปใครมามาไหว้เนี่ยบารมีหลวงพ่อปาน
ใช่ เพียเราว่าจะถูกหวยเดี๋ยวก็คือชาติมังกรหนุนดวงกันมาเนาะ
ใช่ เราคนเดินดินกินข้าวธรรมดา
ค่ะ
ไม่ดงไม่ดังอะไรใคร <laughs> ก็แค่นั้นจบนะ
วันนี้ถอดแว่นให้ด้วย
ใช่ใช่
ให้รู้ว่าลุงเล้งตัวจริง
ลุง
นะ
ไม่เหมือนวันนั้น
ชัดเจน
ตัวจริงชัดเจน
บอกว่านี่ตัวจริงนะตัวจริงว่าอย่างนี้
ตัวจริงตัวจริง
<laughs> ตัวจริงเสียงจริง
ใช่ใช่
เพราะว่าวันนั้นมีแต่คนบอกเลขลุงเล้งไม่มี
ก็ถึงได้บอกว่าอย่าไปถ่ายเลยที่ห้องอย่าไปถ่ายที่ห้องหมดละ
ก็ได้มาแล้วไงคะวันนั้นวันนี้ก็มาใหม่
ใช่ลังบ้านเช่าลังหนูใช่ไหมล่ะ ก็เองเข้ามาเองไปมันเลยเห็นข้าอยู่คนเดียวไหมล่ะ
ครับ
ก็อยู่คนเดียวเนี่ยใช่ไหมล่ะ
ครับ ครับ
<laughs>
แล้วใครจะมาช่วยจัดช่วยทำล่ะ
เนี่ย
มัน
แล้ว
แค่เลี้ยงลอตเตอรี่ก็
ก็อยู่แบบอยู่กับหนูมันด้วยนกมั่งอะไรมั่ง
มาลง
คนถามหลายคนไงเลยต้องมาใหม่
ก็ใช่
แล้วถ้าถูกตัวนี้แล้วจะมาอีก
ค่ะลุง
นั่นแหละก็
ค่ะ
ได้แล้ว
วันนี้ก็มีของแถมนะของแม่ตะเคียน
จ้า อันไหนของแม่ตะเคียน มาจากสมุทร
054 ต้นฝาเบอร์องค์พี่
อ๋อมาไกลเลย
องค์น้องสลัดใด563นะก็ขอในตะข้องเนี่ยเขาเอามาถวาย ก่อนหน้าตาพักใหญ่ๆเขาจัดสรรมาโดยเฉพาะเลยลูกปิงปองมี
อาลาแล้วทีนี้
เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัย
จ้าจ้าสวัสดี